วันนี้เรามีต้มเล้งนะครับผมอันนี้เราต้มน้ำ ให้คาวกระดูกออกก่อนนะครับผมอันนี้แต่อันนี้ผมต้มเสร็จแล้วนะครับ ต้มน้ำแรกนี้ผมใส่ ตะไคร้กับใบมะกรูดนะครับ ต้มน้ำสองนะครับเราก็จะมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะครับต้มน้ำสองเราจะปรุงเครื่องไปเลยนะครับผมใส่เกลือครับ ดีครับ นัวครับ ไฟเราพร้อมแล้วครับตั้งหม้อได้เลยอืม รอให้น้ำเดือดครับ ส่วนน้ำจิ้มราดนะครับผมก็มีพริกแดงจินดาพริกสวนแล้วก็กระเทียมนะครับผม ต้มน้ำสองเรา เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเติมเล้งลงไปเลยครับเติมลงไปเลยครับ อืมรอปรุงเครื่องนะครับ กระเทียมซอยเราพร้อม มะนาวเราพร้อม พริกเราก็ตำเรียบร้อยแล้วครับ โรยหยิบน้ำมะนาวเราครับผม ความเปรี้ยวไม่ต้องพูดถึงครับผม น้ำปลาครับอืม ว้าว มันจะเลิศ ราดน้ำจิ้มเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ ต้มเล้งของเรา พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ